ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้คานนะครับ ย้ำนะครับไม่ต้องใช้คานนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็สามารถใส่จักรยานเพิ่มได้นะแข็งแรงครับตัวนี้ครับรับน้ำหนักได้กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโลถึงสองร้อยโลครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมร้าน TatumRack ครับผมวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับกับช่อง TatumRack Channel นะครับผมวันนี้นะครับพาทุกท่านนะครับมาดูครับผม ตัวนี้เลยครับ นี่ครับผม Isuzu muX ครับตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับตัวนี้สีขาวสวยเลย ติดตั้งนะครับตัวแร็คหลังคาหน้าเทสองสเต็ปนะครับข้างเพจครับขนาดเมตรหกสิบคูณเมตรสิบ นี่ครับตลอดแบบนี้ ด้านข้างเป็นเพจนะครับผม ตัวนี้นะครับไม่ต้องใช้คานนะครับ ย้ำนะครับไม่ต้องใช้คานนะครับ ความเมตรสิบนะครับตัวแร็คหลังคาวางเข้าไปบนตัว ขาจับได้เลยครับ แบบนี้เลย ให้ดูหลายๆมุมนะครับ ด้านข้างนะครับมีตัวติด awning นะครับหรือ flysheet ไว้ให้นะครับนี่ครับไม่ต้องมาจอดทีหลังนะด้านหลังก็ยังเหมือนเดิมครับติดตัว ตัวติดตัว แอล อี ดี bar นะครับผม ด้านหน้าก็เหมือนกันครับจะมีตัวติด awning ไว้ให้นะครับอยู่ด้านบนนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็เอาตัวติด เอ่อตัว fairing ด้านหน้านะครับทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วครับไม่ต้องจอดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็สามารถใส่จักรยานเพิ่มได้นะ ถ้าใครไม่ใส่ไม่ได้ใส่ตัว ตัว flysheet นะครับก็สามารถใส่ตัวเป็นตัวจักรยานเพิ่มได้ครับตัวล็อกจักรยานครับ แข็งแรงครับตัวนี้ครับรับน้ำหนักได้กว่าหนึ่งร้อยห้าสิบโลถึงสองร้อยโลครับ ขึ้นไปสองคนได้สบายๆเลย นี่ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับตัวหน้าเทสองสเต็ปนะครับติดกับตัว Isuzu muX สองพันยี่สิบเอ็ด หรือรุ่นต่างๆนะครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับที่ร้าน TatumRack ครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม สอง สาม แปด หก เก้า แปด สี่ ครับผม ร้านอยู่ติด ถนนใหญ่นะครับถนนรัตนาธิเบศร์นะครับปากซอยรัตนาธิเบศร์สิบสี่ครับไปมาสะดวกแน่นอนครับ ตอนนี้ขอบคุณมากครับผม แล้วกลับมาดูกันนะครับว่า อี พี หน้าครับเราจะพาทุกท่านมา ดูรถอะไรกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ